คาเฟ่เปิดใหม่ที่มีชูโรสอร่อยสุดๆ SUNABSS อยู่อุดมสุขก็เหมือนได้ไปเกาหลี mood minimal โลกสดใสมากเวอร์ มุมถ่ายรูปสุดแฟร์โพสมุมไหนก็เลิศก็ปัง มีทั้งโซน indoor และ outdoor เครื่องดื่มน่าลองทุกอย่างทำดีทำถึง ต้องสั่งเลยก็ชูโรสชิ้นเบิ้ม มีรส original และทรัฟเฟิลหอมกรอบนอกนุ่มในสุดๆ แถมเพิ่ม dip ได้ด้วย ทั้ง lemon curd Chocolate และ cream cheese เครื่องดื่ม signature ก็ต้อง Churros Latte สายคาเฟ่ต้องรีบไปลองแล้วจ้า
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ